สวัสดีค่ะ ข้อเสนอโครงการเบื้องต้นโปรเจกต์บีฟ การส่งเสริมการนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิต และเศรษฐกิจชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโครงการธุรกิจชุมชนผลิตข้าวหอมมะลิบ้านท่าอ่าง ผู้รับผิดชอบโครงการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วราภรณ์ โกศัลวิทย์ ผู้ร่วมโครงการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนากร แสงสง่า และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธารทิพย์ รัตนะ โครงการธุรกิจชุมชนผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิบ้านท่าอ่าง อยู่ในแพลตฟอร์มเพิ่มศักยภาพธุรกิจชุมชน BCE ห่วงโซ่คุณค่า ศูนย์หนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การผลิต การพัฒนาการผลิตข้าวเป้าหมาย ข้าวหอมมะลิ จากการวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของชุมชน กลุ่มวิสาหกิจผู้ผลิตข้าว ในบ้านท่าอ่าง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่มานานกว่า สองร้อย ปี ณ ตำบลโชค ณ ตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา การลงพื้นที่เราพบว่าประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้าง รองลงมาคือเกษตรกร ซึ่งปลูกข้าวเป็นหลัก ข้าวที่ใช้ในพื้นที่คือข้าวหอมมะลิพันธุ์ขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งเกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านท่าอ่าง ขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีสมาชิกจำนวน เก้าสิบ คน ที่ตั้งของวิสาหกิจชุมชนอยู่ที่บ้านท่าอ่าง หมู่ สาม ตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา จากการลงพื้นที่และประชุมตัวแทนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เราพบว่าในแต่ละปีมีข้าวเหลือจากการขายเมล็ดพันธุ์ตามโควต้าของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดนครราชสีมา และข้าวบางส่วนไม่ได้เกณฑ์ตามที่ศูนย์กำหนด ดังนั้นจึงมีข้าวเหลือ เกษตรกรขายข้าวที่เหลือได้ในราคาต่ำ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตเม็ดข้าวจึงมีความประสงค์ที่อยากเพิ่มมูลค่าของข้าวหอมมะลิ และมีความประสงค์ที่จะพัฒนาตราสินค้าและผลิตภัณฑ์สำหรับข้าวในกลุ่มของตน เกษตรกรในกลุ่มมีความประสงค์แปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในส่วนของโครงการปัจจัยนำเข้า วัตถุดิบที่ใช้ก็คือข้าวหอมมะลิ พันธุ์ขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า กลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวบ้านท่าอ่าง องค์ความรู้ที่ใช้ในการพัฒนาตราสินค้าบรรจุภัณฑ์ การปลูกข้าว องค์ความรู้ที่ใช้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ความรู้เทคโนโลยีในการที่จะนำไปสู่การรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ ทีมงานที่จะร่วมงานด้วยจะมีการดำเนินงานหลักของคณะอาจารย์จากสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม สำนักงานเกษตร อำเภอโชคชัย สถานีพัฒนาที่ดินนครราชสีมา สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโชคชัย หน่วยงานที่ให้การสนับสนุน คือคลินิกเทคโนโลยี และสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม เพื่อที่จะให้เกิดธุรกิจชุมชน ผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิบ้านท่าอ่างขึ้น จากการวิเคราะห์ความเชื่อมโยง และพัฒนาแผนวิทยาศาสตร์ สาม ปี ของธุรกิจชุมชนผลิตข้าวหอมมะลิบ้านท่าอ่าง ปีที่หนึ่ง มีการวางแผนในปีที่หนึ่งก็คือเป็นการสร้างมาตรฐาน เตรียมพร้อมสู่การรับรองมาตรฐาน มีการให้ความรู้เทคโนโลยีเพื่อการนำไปสู่การรับรองผลิตภัณฑ์มาตรฐาน ส่วนปีที่สองจะเป็นการขับเคลื่อนโมเดลธุรกิจ โดยนำโมเดลธุรกิจมาใช้ในการขายสินค้าทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ส่วนปีที่สามจะเป็นการดำเนินการธุรกิจยั่งยืน พัฒนาธุรกิจเพื่อสังคม โดยการส่งเสริมการดำเนินงานของธุรกิจเพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นธุรกิจเพื่อสังคม วัตถุประสงค์หลักของโครงการก็เพื่อพัฒนาผู้ประกอบการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในการพัฒนาและผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐาน บนฐานของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม และเพื่อเสริมศักยภาพของวิสาหกิจชุมชนไปสู่ธุรกิจเพื่อสังคม วัตถุประสงค์ในปีที่หนึ่ง โดยสรุปก็คือ เพื่อการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีในการพัฒนาตราสินค้าบรรจุภัณฑ์ การถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อแปรผลิตภัณฑ์ แปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิท่าอ่างเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการนำไปสู่การรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ ส่วนวัตถุประสงค์โครงการในปีที่สองก็คือเพื่อการถ่ายทอดเทคโนโลยีและความรู้ต่างๆในการพัฒนาโมเดลธุรกิจมาใช้ในการตลาด เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานใน การตลาด และสร้างช่องทาง ของการตลาดทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ ส่วนวัตถุประสงค์โครงการในปีที่สามเพื่อที่จะสร้างเครือข่ายการค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน ถ่ายทอดเทคโนโลยีและความรู้ในการพัฒนาการตลาดในแพลตฟอร์มต่างๆ การส่งเสริมการดำเนินงานของธุรกิจเพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นธุรกิจเพื่อสังคม โครงการธุรกิจ ชุมชน ผลิตภัณฑ์นะคะ ข้าวหอมมะลิบ้านท่าอ่างนี้ เป็นการพัฒนาการปลูกข้าวหอมมะลิ แล้วก็พัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ พร้อมทั้งการแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าว ซึ่งกระบวนการการดำเนินงานใน แผนการระยะ สาม ปี ก็จะประกอบไปด้วยกระบวนการในปีที่หนึ่ง เพื่อให้ได้วัตถุประสงค์ดังที่กล่าวมาแล้ว จะมีกระบวนการของการจัดอบรม การถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาสินค้าตราสินค้า บรรจุภัณฑ์ของข้าวหอมมะลิบ้านท่าอ่าง โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างเป็นระบบ เพื่อที่จะให้เกิดเป็นแนวคิดของเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของชุมชนขึ้น จัดการประกวดตราสินค้าและออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชน อบรมการถ่ายทอดการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิและพัฒนาเป็นสินค้าของชุมชน อบรมการถ่ายทอดเทคโนโลยีและความรู้เพื่อนำไปสู่การรับรองมาตรฐาน และการจัดทำต้นแบบผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิบ้านท่าอ่าง และจัดทำต้นแบบบรรจุภัณฑ์ ส่วนในปีที่สองก็จะเน้นในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีในการสร้างโมเดลธุรกิจ การสร้างการตลาดทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ การสร้างช่องทางการตลาด ปีที่สาม จะเป็นในเรื่องของการสร้างและพัฒนาเครือข่ายการค้าผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ และผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากข้าว กระบวนการ อบรมในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและส่งเสริมแพลตฟอร์มของการตลาด และนอกจากนั้นยังมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนา เรื่องศูนย์จัดจำหน่ายสินค้าและพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว การแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าว และ ส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนบ้านท่าอ่าง โมเดลธุรกิจ Business Model Canvas ธุรกิจชุมชน ผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิบ้านท่าอ่าง จะมีคู่ค้าก็คือวิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตภัณฑ์เมล็ดข้าวท่าอ่าง แล้วก็คณาจารย์ของ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา โครงสร้างต้นทุนก็จะมีต้นทุนของวัตถุดิบ เครื่องมืออุปกรณ์ บรรจุภัณฑ์ การขนส่ง การดำเนินงาน กิจกรรมที่สำคัญก็คือกิจกรรมที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีเกี่ยวกับการผลิต ผลิตภัณฑ์ของข้าวและการแปรรูป การสร้างเครือข่ายการค้า การดำเนินการของมาตรฐาน การสร้างแบรนด์และการตลาด ทรัพยากรก็คือกลุ่มเกษตรกรที่มีความสนใจ วัตถุดิบ อุปกรณ์เครื่องมือ เทคโนโลยีและเงินสนับสนุน คุณค่าที่ส่งมอบก็คือ การพึงพอใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ พัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูป และยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ ส่วนการสร้างความสัมพันธ์ก็คือการสร้างกลุ่มวิสาหกิจชุมชน การสร้างเครือข่ายการค้า การจัดประชาสัมพันธ์ การเสริมสร้าง ทางในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ แล้วก็ช่องทาง จะมีในเรื่องของกลุ่มสมาชิก ร้านค้าชุมชน ช่องทางออนไลน์ กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นเกษตรกรทั่วไป ชาวบ้านในพื้นที่และชาวบ้านทั่วๆไป ร้านค้า แหล่งรายได้มาจากการจัดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ ข้าวหอมมะลิท่าอ่าง และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวหอมมะลิท่าอ่าง การนำเสนอโครงการธุรกิจชุมชนผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิท่าอ่าง ขอบคุณมากค่ะ